เรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้นะคะอยากจะพาคุณผู้ชมไปยังประเทศที่เรียกได้ว่ามีแต่เรื่องเล่าแฟนตาซีและถูกเรียกว่าเป็นดินแดนแห่งนางฟ้านะนั่นก็คือประเทศสกอตแลนด์นั่นเองนะคะสถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าสระนางฟ้าค่ะคุณผู้ชมสระนางฟ้าอันงดงามนี้นะคะตั้งอยู่ที่แกรนบิโดนะคะบนเกาะสกายค่ะที่บริเวณสระน้ำแห่งนี้ที่ตั้งอยู่สามารถมองเห็นภูเขาคุยลินอันงดงามได้ด้วยนะซึ่งแหล่งนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณนั้นก็จะล้วนไหลลงมาจากหุบเขาคุยลินนะแหล่งน้ำต่างๆนะรวมทั้งลำธารที่มีน้ำตกที่เรียกว่าสระนางฟ้าด้วยนะคะต้องบอกว่าสระนางฟ้าถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ยอดนิยมค่ะสำหรับนักเดินป่าเลยทีเดียวนะเนื่องจากว่าสระน้ำแห่งนี้เป็นสระน้ำที่มีความสวยงามค่ะเกิดจากน้ำพุบนภูเขาที่ใสสะอาดนะซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเดินชมความสวยงามของธรรมชาตินะจากจุดจอดรถไปตามเส้นทางยาว 2.4 กิโลเมตรได้เลยนะคะน้ำที่อยู่ในสระน้ำนางฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าใสราวกับคริสตัลเลยทีเดียวนะเหมาะสำหรับนักว่ายน้ำผู้ใจกล้าค่ะถามว่าทำไมต้องใจกล้าล่ะเพราะว่าน้ำที่สระนี้เนี่ยเขาบอกว่าเย็นยะเยือกสุดๆเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากจะลงไปเนี่ยก็ต้องทนความหนาวเย็นสักหน่อยนะเขาแนะนำว่าใครที่ชอบดำน้ำเนี่ยสระนี้ก็เหมาะกับกิจกรรมดำน้ำด้วยเช่นกันนะแม้ว่าในปัจจุบันนะสถานที่แห่งนี้จะสวยงามดั่งภาพฝันนะคุณผู้ชมแต่รู้หรือไม่ว่า Fairy Pool หรือว่าสระนางฟ้าในอดีตเคยเป็นสมรภูมิรบค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นสมรภูมิการรบครั้งสุดท้ายที่สูญเสียชีวิตไปไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ระหว่างชนเผ่าตระกูลแมคคราวแห่งดันวีแกนนะคะ แล้วก็ชนเผ่าตระกูลแมคโดนัลล์แห่งสลีทนะโดยศึกครั้งสุดท้ายนั้นตระกูลแมคโดนัลล์ได้รับชัยชนะไปค่ะ แต่ว่ามีการกล่าวขานกันว่าการสู้รบในครั้งนั้นเนี่ยคุณผู้ชมมันดุเดือดมาก แล้วก็มีการสูญเสียอย่างใหญ่หลวงจนถึงขนาดที่ว่าสระน้ำนางฟ้าเปลี่ยนจากสีฟ้าใสเป็นสีแดงเลยทีเดียวนะตำนานนี้เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่เล่าต่อๆกันมาด้วยคุณผู้ชม แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงค่ะ และแนวโน้มว่าศึกนั้นก็เคยเกิดขึ้นจริง เพราะว่าการสู้รบที่ยิ่งใหญ่มากในครั้งนั้นเนี่ยคุณผู้ชมมันยิ่งใหญ่จนถึงขนาดที่กษัตริย์สกอตแลนด์เนี่ยจะต้องเข้ามาแทรกแซงค่ะเพื่อที่จะยุติสงครามในครั้งนี้เลยนะคะแล้วก็ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาเนี่ยตระกูลแมคโดนัลล์นะคะก็ได้มีการสถาปนาตนเองเป็นกองกำลังรบที่แข็งแกร่งค่ะแล้วก็มีการเคารพนับถือไปทั่วทั้งหมู่เกาะอังกฤษ แต่ไม่ใช่ว่าคนในตระกูลนี้เนี่ยจะกระหายสงครามขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็ไปทางเรื่องของศิลปะด้วยเหมือนกันพลเมืองของตระกูลนี้เขาก็อาจจะเป็นนักกวีบ้างเป็นนักดนตรีบ้างนะคะบางคนก็กลายเป็นนักการเมืองคนสำคัญเป็นนักวิชาการรวมไปถึงเป็นนักบวชด้วยนะกลับมาที่สระนางฟ้าค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากว่า สระแห่งนี้เนี่ยมีความสวยงามมากคุณผู้ชมวิวทิวทัศน์สวยงามสุดๆไปเลย ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวนิยมมาที่นี่ คือเป็นที่นิยมทั้งนักท่องเที่ยวในประเทศรวมไปถึงต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นรถลาต่างๆที่จะมาจอดที่จุดจอดรถเนี่ยคุณผู้ชมก็เยอะแยะมากมายจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่ก็เลยจะมีความเข้มงวดค่ะในเรื่องของการจราจรสักนิดนึงค่ะ รวมไปถึงเรื่องของการรักษาความสะอาดด้วยนะคะ เรื่องของการรักษาความสะอาดเนี่ยเขาบอกว่าเขาเข้มงวดทีเดียวนะคะ ห้ามที่จะทิ้งขยะไว้โดยเด็ดขาดนะคะ โดยในช่วงที่มีการเป็นฤดูการท่องเที่ยวที่มีคนมาท่องเที่ยวสูงที่สุดนะคะ อย่างเช่นในช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคม เขาบอกการจราจรที่นี่นะคะคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะหนาแน่นมากนะคะที่จุดจอดรถคือหนาแน่นมากจริงๆ เขามีคำเตือนเลยนะคะว่าหากคุณสังเกตว่าการจราจรที่แยกคาโบสหนาแน่นจนเกินไปแล้วก็เขาบอกเลี้ยวรถกลับเลยไม่ต้องไปแล้วนะ <laughs> เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะหาทางกลับยากมากคุณผู้ชม เพราะว่าทางเขาเนี่ยมันจะเป็น one way นั่นเองนะคะเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะออกลำบากสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องของสระนางฟ้านะคะ แต่ในอดีตเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่น่ากลัวสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นสมรภูมิรบนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าสระนางฟ้าที่นี่เนี่ยสวยงามจริงๆ แล้วก็หลายๆประเทศในสกอตแลนด์เนี่ยเขาก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องแฟนตาซีแล้วก็นางฟ้าเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าอีกหนึ่งของอีกหนึ่งมุมของทางยุโรปนะที่มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ